ครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้กะสิพาเลาะนะ ตลาดยามแลงของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ อำเภอเล็กๆ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เพิ่นมีหยังขายแหน่
ตลาดแลง
เชิญรับชมรับฟังเลยครับ
ตลาดแลง เลาะขาย
ไป พาเลาะโพธิ์ศรีนะ ตัวนี้เป็นร้านขาย ตัวนี้เพิ่น ตัวนี้นะ ตัวนี้มีเซเว่นนะครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่น เขาก็ขาย ตัวนี้ขายไส้กรอก ขายไส้กรอก ตัวนี้ร้านน้องขวัญ ไฮไลท์ ไฮไลท์ ตัวนี้ร้านขายยาเพิ่นนะ โพธิ์ศรีสุวรรณเลาะ นี่ร้านขายยาครับ ตัวนี้ก็อาหารสดคือกัน ตัวนี้ขายผลไม้ครับ ขายผลไม้ มีทวีกิจ หม่องนี้มันจะครึกครื้นแน่ เปิดมีไส้กรอก คนซื้อ ป๊าด นี่ ป๊าด เข้าแถวยาวแท้ ส่งคือสิบ่ได้กินแล้วนี่ คิวยาว คิวยาว ตัวนี้ก็จะเป็นร้านซ่อมรถ ร้านซ่อมรถนะ หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องขายหมากขายพลูครับ ขายหมากขายพลู ตัวนี้ก็จะขายอาหารยามเช้าครับ ก็มีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงกลางนะครับ มีขายบักพร้าวอยู่ด้วยครับ ตัวนี้ขายกับข้าว ตัวนี้ร้านนี้แหละว่าแซ่บ แซ่บสุดในโพธิ์ศรี ขายหมดแต่เว็นละร้านนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ในอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ก็จะมีร้านขายของทั่วไป ร้านขายของส่งนะ ตอนนี้ก็ร้านขายของส่งครับ ร้านนี้ก็ขายของส่งเริ่มปิดแล้วนะครับ ถ้าเป็นขายพวกผักสด พวกปลาสดตรงนี้ก็มีนะครับ หมู่ซื้อร้านนะครับ เบิ่งเอานะครับผมนะ แล้วก็อะไรสดทุกวันที่ชาไข่มุกอะไรนี่ขายนะครับ ตอนนี้ยามแลงของไอ้โพธิ์ศรีสุวรรณนะ ขายพวกชาเขียวนะ ก็มีเค้กนะ เค้กใครอยากเค้กขายซื้อเค้กให้ลูกก็ขายนะครับ ตอนนี้ก็ถึงสี่แยกไฟแดงนะ สี่แยกไฟแดง ออกตรงไปเลี้ยวซ้ายนะ ตอนนี้ก็จะมีทวีกิจนะครับ ทวีกิจแล้ว ทวีกิจมีสองที่นะครับ เศรษฐกิจดีครับ ไอ้โพธิ์ศรีสุวรรณนะ แล้วก็จะมีนี่นะ ซีเจ ซีเจนะ ไปครับ โอเคครับ แค่นี้ครับผม